สวัสดีครับพี่น้องชาว PES Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพบกับผมอาจารย์ต้อง PES Mobile เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการตั้งค่าระดับเสียงในตัวเกมนะครับแล้วก็โหลดเสียงพากย์นะครับโอเคอันดับแรกไปที่คำว่า Extra ก่อนนะครับแล้วก็ไปที่คำว่า Setting ตรงนี้นะครับแล้วก็ที่กดคำว่า Commentary ตรงนี้นะครับ โอเคแล้วกดคำว่า Select ตรงนี้นะครับแล้วก็ให้พวกเราเลือกภาษาที่เราต้องการ จะเป็นเสียงพากย์ในตัวเกมของเรานะครับโอเคกดเข้าไปเลยแล้วกดคำว่า Continue เลยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ จะรอนิดหนึ่งนะครับไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับแล้วแต่ความเร็วของ อินเทอร์เน็ตของแต่ละคนนะครับ ภาษาก็จะมีหลายภาษาด้วยกันนะครับทั้งภาษา อังกฤษฝรั่งเศสภาษาดัตช์นะครับภาษาฮอลแลนด์นะครับภาษาอิตาเลียนนะครับ ภาษาสเปนก็มีนะครับภาษาโปรตุเกสก็มีนะครับภาษาญี่ปุ่นเกาหลีอะไรแบบนี้นะครับก็มีนะครับ เราสามารถเลือก ได้ตามใจชอบเลยนะครับ ซึ่ง ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ เสียงเดียวก็คือไม่มีภาษาไทยนี่แหละครับถ้ามีภาษาไทยโอ้โหโคตรพีคเลยนะครับเกมนี้ โอเคขั้นตอนนี้ก็รอแป๊บนึงนะครับ อินเทอร์เน็ตใครเร็ว ก็ จะเร็วนิดนึงนะครับถ้าอินเทอร์เน็ตใครช้าก็ตามความเร็วของอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ รอแป๊บนึงโอเคแปดสิบใกล้เก้าสิบแล้ว เราจะพาไปปรับระดับเสียง sound ในตัวเกมด้วยนะครับ อ่าก็เก้าหนึ่งร้อยโอเคเราก็จะได้เสียงพากย์ ของผู้บรรยายที่เราต้องการแล้วนะครับซึ่งผมก็เลือกภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับ โอเค พอได้เสียงพากย์แล้วนะครับเรา back กลับนะครับ ให้พวกเราไป กดเปิดตรงนี้ด้วยนะครับตามลูกศรเลยนะครับ Active Commentary Data ตรงนี้นะครับโอเค back กลับ ไปที่คำว่า Sound Setting ตัวนี้นะครับ โอเค ให้พวกเรามาปรับ Sound ตัวนี้นะครับเมนูแรกก็คือเมนู Screen Sound Effect ก็คือ Effect ตอนที่เราเข้าตัวเกมมานะครับเราสามารถปรับตามระดับเสียงได้นะครับตามความพึงพอใจของเรานะครับ อันที่สองก็เป็น Music Volume Level นะครับก็คือเสียงเพลงนั่นเองนะครับ ปรับได้ตามใจชอบนะครับโอเค อันที่สามก็จะเป็น In Match Audio Setting ก็คือ บรรยากาศในสนามเสียงกองเชียร์อะไรแบบนี้นะครับ เราสามารถปรับได้นะครับ โอเคข้างล่างก็จะเป็นเสียงคนผู้บรรยายนะครับหรือคนพากย์นั่นเองนะครับผมเป็น เทลี่นะครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วในการตั้งค่านะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาว PES Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง PES Mobile ด้วยนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ